ថាស្រកស្រែយើងហា
บทเพลงชื่อสาวไทยไร้คู่หรือในภาษาเขมรคือปุชคแมโดชเนียของศิลปินเจน สายใจ นักร้องเพลงกันตรึมสาวชาวไทยจากจังหวัดสุรินทร์คือหนึ่งในบทเพลงภาษาเขมรแนวกันตรึมของเธอที่กำลังได้รับความนิยมจากชาวกัมพูชาทั่วโลกจนทำให้เธอได้รับเชิญเป็นแขกพิเศษจาก Voice of America ภาคภาษาเขมรเพื่อสัมภาษณ์และร่วมร้องเพลงในสตูดิโอที่กรุงวอชิงตันส่งออกอากาศไปทั่วโลก
ชื่อเพลง สาวถ้าเป็นไทยก็คือสาวไทยไร้คู่ นะคะยังไม่มีคู่ แต่ถ้าพี่น้องทางกัมพูชาคนไหนที่ยังเป็นโสดหรืออยากจะได้สาวสุรินทร์ไปเป็นคู่ก็ให้รีบมาขอนะ อย่านานอย่าช้า ไม่ต้องรวย แต่อย่ายากจน
តែកំកំសត់
<laughs> ไม่ต้องก็บอกว่าไม่ต้องหล่อแต่อย่าขี้เหร่ก็พอเขาพูดอย่างเงี้ย
ចិត្ត ក្រមុំស្រីបើชอบเมนស្លាញ់មេនជីងចៃមកសូរិយោเจน สายใจ บาเลยបងខ្មែរ
เขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไทย-กัมพูชาว่าอย่างเจนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นตัวแทนที่ร้องเพลงว่าหนูอยู่จังหวัดสุรินทร์ มีแผ่นดินมีเขาเรียกอะไรอะมี บ้านเรือนนะคะมีพื้นที่ที่อยู่ติดกันไทย-กัมพูชาเขมรสุรินทร์กับกัมพูชา เราถ้านับตั้งแต่โบราณกาลปู่ย่าตายาย อาจจะเป็นพระบุรุษเดียวกันก็ได้ แล้วก็พูดภาษาเดียวกัน ก็มีความใกล้ชิดกัน
លោកខ្មែរបងណានៅលាវមកលឿមនាងធីវនៅបានបង
เนื้อหาของเพลงที่เกี่ยวกับมิตรภาพของชาวไทยและกัมพูชาที่มีรากวัฒนธรรมเดียวกันในจังหวะสนุกๆของกันตรึมประยุกต์ดนตรีพื้นถิ่นแห่งอีสานใต้ของไทยแต่กลับโดนใจชาวกัมพูชาไปทั่วประเทศ
អើយណាយអើយណាយអើយណាយអើយឡាអើយណា
เช่นเดียวกับชาวเขมรในต่างแดนจำนวนไม่น้อยที่ติดตามผลงานของเธอผ่านทางอินเทอร์เน็ต
Her song is very popular. Everywhere you go, especially in New Year, in a particular song we call Lam Leo or Kontrum. Every time they play her song, everyone dance. They don't know her as a singer, yeah, but they know her song. That's why now it's a good opportunity for our VOA Khmer to interview her and then broadcast so that they know who she is.
ความนิยมในตัวศิลปินเจน สายใจของชาวกัมพูชาพิสูจน์แล้วจากผลสำรวจทางออนไลน์ของเว็บไซต์อังกอร์ธมเมื่อหลายปีก่อนที่แฟนเพลงต่างพากันเทคะแนนโหวตให้เจน สายใจกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ในวงการเพลงกันตรึมของกัมพูชาและเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้เธอได้เดินทางมาทัวร์คอนเสิร์ตกับแฟนเพลงในชุมชนชาวกัมพูชาไทยและลาวทั่วอเมริกาติดต่อกันหลายเดือนที่ผ่านมา
จริงๆแล้วที่เรามาเนี่ยเป้าหมายจริงๆก็คือเรามาเหมือนกับว่าเผยแพร่วัฒนธรรม แล้วก็ในกลุ่มของพี่น้องขแมร์ที่เขา ชื่นชมเราแล้วก็เขาอยากจะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ได้จริงๆคือเขารู้จักเราว่าเราเป็นเจน สายใจ แล้วก็เป็นกันตรึมเป็นขแมร์สุรินทร์ตรงนี้แหละค่ะที่เขาทำให้เขาอยากได้เจอตัวเรา แล้วก็ แต่ว่ามีโอกาสดีที่ว่าพอเราไปตามรัฐต่างๆ เราได้เจอพี่น้องไทยบ้าง พี่น้องลาวบ้างอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆ ถ้าประมาณสัก 90% นี่คือพี่น้องกัมพูชา พี่น้องเขมร
The accent and her voice is so beautiful. I mean, you don't feel tense. It's so comfortable to hear the song. And another most important thing is when you hear the song, you're happy.
โนนหายเนียงโนนโนนหายวะเนียงโนนนะโนนหายเนียงโนนโนนหายวะ
ความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมภาษาและดนตรีกลายเป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงผู้คนทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ขณะเดียวกันก็สามารถฟื้นฟู เผยแพร่และรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยืนยันถึงรากเหง้าทางมรดกร่วมกันของไทยและกัมพูชาให้ได้สืบสานต่อไป
เรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของ จะว่าเหมือนความใกล้ชิดความเป็นพี่เป็นน้องนะคะ อย่างเมื่อก่อนนี่บางคนก็อาจจะคิดว่ามีหลาย ๆ คนที่เขาคิดว่า พี่น้องกัมพูชาเนี่ยคิดว่า เมืองไทยเราเนี่ยอาจจะปิดกั้น หรือว่าเข้าไปแล้วลำบากหรือว่าเขาไม่ต้อนรับ เราก็เลยอธิบายบอกเขาว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะคะ พี่น้องคนไทยหรือว่าจะเป็นคนสุรินทร์หรืออะไรก็แล้วแต่เราเปิดรับ แล้วยิ่งโดยเฉพาะเราที่คนสุรินทร์ด้วยกันเนี่ยเราพูดภาษาเขมรภาษาเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็จากที่เรามีโอกาสได้ไปตระเวนตามรัฐต่างๆ หลาย ๆ รัฐในอเมริกา ทำให้พี่น้อง กัมพูชาอยากไปเที่ยวสุรินทร์มากขึ้น เรียกว่าร้อยละ 70-80 เลยค่ะ เพิ่มขึ้นเยอะเลย จริงๆแล้วมีความภูมิใจมากเลยว่าอย่างน้อยเราเป็นแค่เป็นศิลปินเล็ก ๆ นะคะ จากสุรินทร์ท้องไร่ท้องนาเนี่ย แต่เราสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระดับประเทศเลย
ดูในเรื่องสายใจ
มันบา
ในเรื่องสายใจ
ดนตรีและเนื้อเพลงกันตรึมของเธอที่แต่งขึ้นเป็นภาษาไทยทำให้เกิดความเพี้ยนในเรื่องของการออกเสียงในภาษาเขมร แต่กลับกลายเป็นเอกลักษณ์และสำเนียงเฉพาะของเพลงขแมร์สุรินทร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวกัมพูชา พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ
បានលើយបងខ្មែរ។